สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านและขอสวัสดีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกๆคนนะคะ ดิฉันนางสาวสนิชาปัญญางาม เป็นครูผู้สอนระดับชั้นอนุบาลสองโรงเรียนบ้านห้วยไคร้สพปเชียงรายเขตสองค่ะ วันนี้จะนำเสนอ รูปแบบนวัตกรรมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้คณิตศาสตร์พื้นฐานด้านแบบรูปและความสัมพันธ์ด้วยคิดช่าโมเดลค่ะ โดยผ่านการรับชมวิดีทัศน์ค่ะ ขอเชิญทุกท่านได้รับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
การพัฒนารูป แบบนวัตกรรมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้คณิตศาสตร์พื้นฐานด้านแบบรูปและความสัมพันธ์ด้วยคิดช่าโมเดลโรงเรียนบ้านห้วย
นะคะ ก็เลยคุยกันว่าจากครูผู้ช่วยก็เป็นครูชำนาญการพิเศษเลยนะ <laughs> นะคะเออโอเคนะคะ คือคือส่วนตรงนี้ที่ที่สน มองคือเรื่องของคิชชา โมเดลอ่าพอตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันทำให้เห็นหนูหนูลองไปที่ฟิล์มเอ่อเฟลเอ่อ frame ของหนูที่มีกระบวนการ นะคะที่ตรงนั้น ค่ะสิ่งเหล่านี้หนูได้มาหลังจากที่หนู ดำเนินการแล้วแล้วหนูถึงเอามาเป็นประมวลเป็นรูปแบบ ใช่ไหมหนอ
ใช่ค่ะ อาตอนแรก ทำการจัดกิจกรรมเริ่มเรียนรู้ในแต่ละตัวว่าเด็กของเราประเมินจากสภาพสภาพเด็กของเราก่อนค่ะ สภาพบริบทของโรงเรียน สภาพตัวเด็กเป็นยังไงค่ะ
อืม
แล้วถึงจะเอามาคิดวิเคราะห์ออกมาเป็นตัวโมเดลอันนี้ค่ะ
ค่ะคือคือดูช่วงเวลาหนูใช้ภาคเรียนที่สองของปีหกห้า
ค่ะ
แล้วช่วงเวลาของการส่งงานนะคะถ้าดูด้วยเจนของหนูมันก็เป็นไปได้แต่ถ้าเจนสนเด่นนี่สนก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมอย่างเงี้ยเนาะถ้าจะได้มาลักษณะเล่มอย่างนี้ที่ห้าบทจ๋าอย่างเงี้ยเนาะค่ะเอ่อคราวนี้ในส่วนโดนพาดพิงนะคะเพราะว่าเขาเขาเขาดู
ค่ะ
โอเคนะคะคราวนี้ส่วนหนึ่งที่สนมองนะว่าคือคือหนูหนูกำลังเอาตัวเนี้ยไปพัฒนาเด็กเรื่องของคณิตศาสตร์ด้านแบบรูปและความสัมพันธ์ค่ะในโมเดลของหนูตรงเนี้ยดูแล้วมันเหมือนเหมือน
แบบรูปและความสัมพันธ์
ไทม์ไลน์เนาะเหมือน step การทำงานแล้วเวลาลงเข้าไป content ที่ลงชั้นเรียนมันลงยังไงลูก
คอนเทนต์ที่ลงชั้นเรียน ในตัวของหนูนะคะ จะนำโมเดลตรงนี้ค่ะ ไปปรับประยุกต์ใช้ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ
โอเคศิลปะสร้างสรรค์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมันมันอยู่ตรงโมเดลตรงนี้กับสิ่งที่หนูกำลังมามาโชว์นวัตกรรมคราวนี้ในในท้องเรื่องที่เราทำงาน action น่ะมันอยู่ส่วนไหนลูก
เป็นอยู่ส่วนผลของกระบวนการทั้งหมดนะคะ
อืม
ค่ะ อันนี้เป็นกระบวนการแล้วเอากระบวนการไปลงใช้กับกิจกรรมที่พัฒนาเด็กปฐมวัยค่ะ ซึ่งตัวหนูก็นำเป็นใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ซึ่งจะพัฒนายกตัวอย่างเช่นการปั้นดินน้ำมันค่ะ หนูจะปั้นดินน้ำมันอ่ะเด็กๆลองปั้นดินน้ำมันดูสิตอนแรกเด็กบางคนทำไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ พอเด็กเริ่มคิดไตร่ตรองลองแก้ไขปัญหาเองสิอันนี้มันใหญ่ไปนี่มันเล็กไปเด็กก็เริ่มเริ่มปรับวิธีการคิดปรับวิธีการเปลี่ยนเห็นของเพื่อนโอ้เพื่อนทำได้ทำไมตัวเองปั้นเป็นกลมๆไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนสอนบ้างหรือแอบมองเพื่อนข้างๆบ้างก็ได้ผลออกมามันก็จะมาสอดคล้องกับกระบวนการในรูปแบบของโมเดลตรงนี้ค่ะ
ค่ะ คือสรุปแล้วรูปแบบหรือนวัตกรรมตรงเนี้ยเป็นอะไรที่อยู่ในในหัวหนูแล้ว เสร็จแล้วหนูต้องเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปดีไซน์ในการจัดประสบการณ์ของหนู
ค่ะ
ในระดับชั้นที่หนูในขณะเพื่อนๆห้อง A ห้อง B เขาก็ไปดีไซน์ของเขาใช่ไหมคะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้เผอิญหนูดีไซน์แล้วหนูคิดว่าหนูเลยเอามาร่วมตรงนี้กิจกรรมตรงนี้พอหนูลงไปดีไซน์ในในเรื่องของศิลปะมันอยู่ในกิจกรรมไหนคะสร้างสรรค์
ครับใช่ครับ ครับผมอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ ครับใช่ครับ
กิจกรรมสร้างสรรค์
กิจกรรมสร้างสรรค์
ใช่ครับ
คราวนี้ถามว่าถ้าเราจะ confirm
อ่า
ว่าโมเดลนี้กิจกรรมสร้างสรรค์
พื้นที่เดียวกันครับ ใช่ครับ
เราโอเคเนี่ยหนูคิดว่ามันหนักพอไหม
ค่ะ
อ่า
หรือว่าจริงๆแล้ว
อยู่หมู่บ้านติดกันนะครับใกล้ๆกันเลยครับ
มันมีอะไรในกิจกรรมสร้างสรรค์ของหนูอีกไหม
มีในกิจกรรมสร้างสรรค์ของหนูจะมีความหลากหลายมากเลยค่ะที่
อ๋อ คนละที่ครับคนละที่
อ่ามีทั้งทำทำงานแบบ
อ่าไม่ไกลครับประมาณสัก
เอาของวัสดุเหลือใช้มาใช้บ้าง
โลหนึ่งได้มั้งครับไม่ถึงโล
อ่ามีการ ปรับประยุกต์ใช้ในรูปแบบอื่นๆตามบริบทอะค่ะอย่างเช่น
ครับ ประมาณแปดร้อยเมตรได้ครับ
แถวบ้านมีดอกไม้เอามาทำเป็นกระเป๋าดอกไม้ที่เอามาตามอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่ในรูปค่ะก็ปรับไปเรื่อยๆการทำสร้อยจากกระดาษการทำสร้อยคอจากหลอดหลอดดูดน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมค่ะตอนน้องเข้าใจว่าปกติแล้วสถานศึกษาหนึ่งแห่งเขาจะมีโมเดลที่ให้
ค่ะ
อะไรนะครับ
คุณครู เรามาร่วมกันนะว่าต่อไปนี้การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาแห่งบ้านห้วยไคร้เนาะ
ครับได้ครับ
ค่ะ
อ่านี้เราจะให้ทุกคนเอาโมเดลนี้เข้าสู่ชั้นเรียนนะคราวนี้ใครสอนชั้นไหนอะไรยังไงก็ไป adapt apply เอาใช่ไหมคะ
ครับ ห้าสี่แปดแปดหนึ่ง ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
อันนี้ โอเค
ทางโรงเรียนโดยผู้บริหารท่านดรสุทัศน์ จันทศิลป์นะคะจะคอยส่งเสริมสนับสนุนและให้คุณครูคณะครูทุกท่านได้สร้างโมเดลนวัตกรรมของตัวเองประจำชั้นเรียนขึ้นมาค่ะ
อะไรนะครับ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้เป็นโมเดลหนูหรือว่าโมเดลโรงเรียน
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
หนูค่ะ
โดยที่ถอดมาจากแล้วหนูว่า
มีแล้วครับมาโทรสอบถามว่า
เอ่อคือคือตรงนี้ที่สนถามเพราะว่าสรุปแล้วโมเดลนี้ไม่ใช่โมเดลของสถานศึกษา
ย้ายบ้านหรือว่าย้ายตำแหน่งครับ
ค่ะ เป็นโมเดลของหนูค่ะ
แต่ ที่หนูคิดขึ้นมา
คิดขึ้นมาค่ะ
ยังครับ เขายังไม่ได้ขอครับ
โอเค แล้วในความเป็นโมเดลตรงนี้โจทย์อันไหนที่มันตอบโจทย์ว่าเด็กมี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 อะไรนะ
อ๋อ ได้ครับ
เมื่อกี้หนูส่งเสริมอะไรนะหัวเรื่องหนูอะส่งเสริมอะไรลูก
ส่งเสริมคณิต
ความคิดสร้างสรรค์
อ๋อครับผม
ค่ะ
ได้ครับ
คณิตศาสตร์ด้านแบบรูปและความสัมพันธ์ โดยใช้คิชชั่นโมเดลผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์
อืม ค่ะแล้วทำตอนนี้หนูคือสน
ครับผมได้ครับ
อ่านทีเดียวคงไม่จบหรอกนะว่าสรุปมันมันอยู่ตรงไหนว่าโอเคโมเดลตรงเนี้ยมันทำให้ความคิด
ครับผม ครับ ได้ครับ ครับ
คณิตพื้นฐานของหนูมันโดดเด่นขึ้นมาแล้วมัน alert มากอย่างเงี้ยลูกอืม
สะท้อนมันจะตรวจสอบมันจะมันแสดงให้เราเห็นว่าโมเดลของเราที่เป็นคิชามาเนี่ยค่ะ มันมันมันประสบความสำเร็จ
มันว้าวมันโอเคมากอย่างเงี้ยอืม
ค่ะขออนุญาตนะคะจะมีแบบประเมินค่ะ แบบประเมินก่อนและหลังในการจัดกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะแบบประเมินก่อนเด็กได้ผลลัพธ์ยังไงพอเราเอากิจกรรมสร้างสรรค์ไปแล้วและกิจกรรมสร้างสรรค์แต่ละตัวตอบกระบวนการของเราในโมเดลไหมอ่าแล้วก็พอตอบกระบวนการเสร็จแล้วเด็กผลหลังจากการจัดประสบการณ์มาทดสอบอีกรอบนึงจากแบบเดิมอย่างเงี้ยค่ะเด็กมีมีผลที่สูงขึ้นค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะสรุปแล้วในความเป็นหนูเนี่ยคือหนูเวลาหนูจัดกิจกรรมเด็กทุกครั้งและโดยเฉพาะเรื่องของสร้างสรรค์ตรงนี้หนูก็จะเอาคิชาโมเดลนี้ไปอยู่ใน
ใช่ค่ะ
ดีไซน์งานของหนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วแบบแบบนี้คือนี่แหละตัวฉันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสนิชาปัญญางามตัวฉันนี่แหละเวลาฉันสอนฉันจะใช้โมเดลนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เป็นกระบวนการในการจัดการเรียนจัดประสบการณ์ในห้องเรียนโดยโดยเอาไปใช้ได้จริงๆเลยค่ะ
ความจริงหนูต้องสอนเด็กทั้งหกกิจกรรมเนาะ
ค่ะ
แล้ววันนี้หนูเลือกตัวนี้โชว์ขึ้นมาตัวนี้มัน alert หรือว่าอันอื่นๆมันยังไม่ไม่ไม่โชว์ขึ้นมา
อ่าตัวกิจกรรมสร้างสรรค์เด็กจะจะชอบมากที่สุดเลยค่ะเวลาที่คุณครูเตรียมของมาเด็กๆคุณครูเอาอะไรมาอีกแล้วเด็กๆจะชอบเวลาทำกิจกรรมสร้างสรรค์จะมีความสุขมากกว่ากิจกรรมอื่นทั้งที่กิจกรรมอื่นก็เด็กๆก็มีความสุขเหมือนกันค่ะแต่เวลาถ้าถ้าเด็กๆได้ลงมือทำเด็กๆได้ลองคิดลองทำลองปฏิบัติเองเด็กจะมีความสุขมากๆแล้วก็บางคนก็คุณครูคะหนูขอไปให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านได้ไหมคะอย่างเงี้ยค่ะบางที
ค่ะสรุปแล้ว next time เนาะเราอาจจะเอาโมเดลนี้ไปพัฒนาด้านอื่นๆอย่างเงี้ยเนาะแต่วันนี้ที่หนูมาโชว์หรือมาแลกเปลี่ยนกับเราก็คือเรื่องของกิจกรรมความคิดสร้างสรรค์ด้านทางคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยเนาะโอเคทำให้ตัวเลขมันง่ายขึ้นอย่างเงี้ยเนาะค่ะก็ชื่นชมนะคะ
โอเคนะคะ เอกสารเนี่ยค่ะวิชาการเนี่ยอาจารย์ให้เต็มร้อยนะคะ มาแบบจัดเต็มด้านวิชาการนะคะ อาจารย์เห็นแบบคิดคิดช้าๆใช่ไหมคิดชานะคะไม่ได้ช้าๆนะคะ ในตัวกิจกรรมมหาท่า ที่หนูนำเสนอกับเล่มนะคะถ้าเล่มมันจะมีหลากหลายกิจกรรมนะคะนอกจากฉีกตัดปะแล้วอะมันควรจะมีความหลากหลายเนาะของกระบวนการครูอยากให้หนูทำโมเดล โมเดลนวัตกรรมที่หนูคิดเนี่ยค่ะคิดชา มันแทรกเข้าไปในกระบวนการจัดการเรียนการสอนอย่างไร อันเนี้ยใจความสำคัญเลยนะเป็นนางเอกเลยนะคะว่ามันจะไปแทรกแทรกซึมอยู่ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนอย่างอย่างไร ต้องให้เห็น คิดชามันเป็นกระบวนการคิดที่หนูคิดขึ้นมาเป็นรูปแบบ แต่มันยังไม่ได้เอาไปแทรกซึมในกระบวนการจัดการเรียนการสอน ตรงจุดต่างๆเนี่ยมันยังมองไม่เห็น นะคะแต่ชื่นชมว่าคิดออกมาเป็นรูปแบบได้แต่ถ้า ตัดคำว่าคิดเหลือชา เป็นชาโมเดลเนี่ยมันจะเหมาะไหม เพราะว่ามันจะมีแค่สามกระบวนการที่จะทำกับเด็กได้ง่ายมากขึ้นเมื่อชาโมเดลฟังและดูไพเราะด้วยนะเป็นอัตลักษณ์ของห้วยไคร้ก็ได้นะคะชาโมเดลนะคะเริ่มแรกกระบวนการในนี้ค่ะ constructive อะค่ะกระบวนการคิดให้เด็กคิดวางแผนก่อน ถูกต้องไหมคะเป็นกระบวนการแรก H ตัวที่สองนะคะ Head Hand Heart คือสมองหัวใจมือคือการลงมือปฏิบัติ ตัวที่สองนะนะตัวที่สามนะคะก็คือ active learning ก็คือ การเล่นอย่างมีความสุขการเรียนอย่างมีความสุขการเล่นด้วยการที่ไม่ได้แบบใช้วิชาการแต่เป็นการสร้างความสุขด้วย free play หรืออะไรก็ได้เพราะมันเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ ชาโมเดลเนี่ยก็คือจะเหมาะมาก นะอันนี้ให้ไปคิดนะคะไม่ตัดก็ได้ให้ไปคิดนะคะคิดชาก็สวยงามนะคะชาโมเดลก็ดูดีนะคะเชียงรายมีชาก็เป็นชาโมเดลได้นะคะนี่อาจารย์เสนอแนะนะคะแต่ชื่นชมนะเก่งมากค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะชื่นชมทุกคนเลยนะคะเก่งมากเลยค่ะนะคะ
หลากหลายแบบที่เด็กๆสามารถ เลือกเล่นได้ในกิจกรรม
หนูมีแผนสักแผนไหม หรือมี Google มีอะไรสแกนมาก็ได้ คิว อาร์ code เดี๋ยวสนอยากดูแผนสอนของหนูว่ามันจะตอบโจทย์โมเดลหนูไหม
วันนี้ติดมือมาไหม
เออ
ไม่ติด
เป็นตัวอย่างทั่วไปกับมีลูกเล่นนะคะตัวจริงมาเลยค่ะ
ค่ะ แผนนี้พุ่ง ค่ะแผนแผนที่มันตอบโจทย์โมเดลหนูอะลูก
มันจะเป็น ค่ะส่วนใหญ่แผนนี่จะมีแผนอยู่หลังเล่มนะคะเป็นตัวอย่างแผนนะคะ
อยู่ในเรื่องใน
ค่ะอยู่ในเล่มนี้ด้วยค่ะ
มันจะเยี่ยมมากเลยนะ ถ้าการนำเสนอครั้งนี้ของหนูอะได้มีการวิเคราะห์แผนหนูว่ามันไป โมเดลของหนูตรงไหน
ค่ะ
เพราะว่ามันมันขึ้นได้หมดอะเพราะว่าอย่างตัว สาม เอช นั่นเนาะมันสนก็จะไปดูที่ที่หนูทำกิจกรรมเวลาหนูวิเคราะห์แผน ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คิดว่าน่าจะทำให้เห็นชัดขึ้นที่เหมือนน้องต้อยสงสัย นั่นก็คือวิเคราะห์แผนให้หน่อยว่า
ค่ะ
แผนของหนูหนึ่งแผนคือมันไม่หนึ่งแผนไม่จำเป็นต้องครบทุกโมเดลนะแต่ว่าเมื่อจบเด็กจบหลักสูตรของหนูแล้วมันจะครบโมเดลนี้
ค่ะ
แต่ถ้าทุกแผนมีทุกโมเดลมันก็จะทำให้เป็นตัวหนูชัดเจน
ค่ะ
ฉะนั้นน่าสนใจอีกแผน
ได้ค่ะเดี๋ยวจะไป
มีไหมลูก
เพิ่มเติมส่วนในนี้ไม่ได้ไม่ได้ระบุ
แต่ว่า
อาจจะยังไม่ได้ระบุชัดเจนนะว่าหนูจะตรงในตัวไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ค่ะเดี๋ยวจะไปเพิ่มเติมค่ะเอาเขียนเป็นเป็นรายละเอียดโดยรวมค่ะ
เออ หนูรู้สึกห่างไหมว่าทุกคนหนีห่างหนูหมดเลยใช่ไหม <laughs> เออฉะนั้นเดี๋ยวหนูเพิ่มแผนนะ
ได้ได้ค่ะ
มีอยู่ใช่ไหม
มีมีอยู่ค่ะแต่วันนี้ยกยกตัวอย่างออกมาเดี๋ยวจะไปวิเคราะห์และเพิ่มเติมในส่วนที่แต่ละตัวเช็คให้ชัดเจนขึ้น
ไปวิเคราะห์
ค่ะ เป็นตัวเป็นตัวตัวอย่างออกมา